โน่นแน่โน่นเขาคูจุก จุกกรูนกมันเฝ้าคูหาชูมัน
ท้องกองคอทำเสียงหวานช่างน่าสงสารนกกระไรใจคอ
เสียงเจ้ยแจ้วของเจ้าแมวไทเกอร์กับบีสองร้องเพลงหยอกล้อกันเป็นที่สนุกสนาน แต่พวกมันต่างก็มีไข่ทั้งคู่ เป็นตัวผู้ทุกตัว แมวบีสองถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บจากฝีมือเสือเฒ่าสีเทายักษ์อันธพาลประจำซอย ไทเกอร์น้อยจึงขันอาสาออกไปหาเหยื่อมาป้อน มีปลาทูตัวงามผูกไว้ที่ประตูหน้าบ้าน มันจึงพยายามปีนป่ายเพื่อให้ได้ปลาทูตัวนั้นมาครอง แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนี้ เพราะยังมีเจ้าแมวบีหนึ่งคู่ปรับตลอดกาลเป็นมารคอหอย ไทเกอร์น้อยจึงต้องใช้ความพยายามเพื่อกำชัยชนะนำปลาทูมาฝากเจ้าบีสอง น้ำใจเจ้าช่างงดงามยิ่งนัก เพราะเหตุนี้ใครๆจึงพากันหลงรักเจ้าไทเกอร์
ฟ้าที่กว้างใหญ่ ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ต่อให้ไกลแสนไกลเพียงใด จะเก็บดวงดาวนั้นไว้มาใส่มือเธอ